คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับ 10 บนตลอดชีพสูตรที่ 2 นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ กดติดตามเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัดเลขดับนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดเลยทุกสูตรผมย้ำอย่างนี้ว่าคุณเชื่อด้วยสายตาคุณเองนะครับ และวิธีการคำนวณ ผมจะแสดงสถิติตรงไปตรงมาแก่ผู้ชมทุกท่านนะ แล้วคุณนำไปพิจารณาประกอบกันนะครับ 16 กุมภาพันธ์ปี 62 นะครับ สถิติที่เราเริ่มแสดงให้เห็นนะ ที่ออก 0748242 56 เราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ บวก 5 คงที่ 4 บวก 5 เป็น 9 ครับ ได้ดับเลข 9 ครับ 9 ไม่พบในหลัก 10 บนนะครับ อันนี้ดับในหลัก 10 บนนะ สูตรที่ 2 1 มีนาคมปี 62 ครับคำนวณเลขดับเป็นเลข 5 5 ไม่พบในหลัก 10ขออภัยครับ 9 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 5 ไม่พบในหลัก 10 บนนะครับ ต่อมาครับ 16 มีนาคมปี 62 16 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 เมษายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 เมษายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 6 ครับ 6 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 2 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 9 9 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 พฤษภาคมปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 1 ครับ เลข 1 1 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 มิถุนายนปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 6 ครับ 6 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 0 ครับ 0 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 กรกฎาคมปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2 ครับ 2 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 15 กรกฎาคมปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 พบในหลัก 10 บนหลุดเป็นครั้งที่ 1 นะครับ ตั้งแต่ปี 62 นะ 1 สิงหาคมปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 1 ครับ 1 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 1 1 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 กันยายนปี 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2 ครับ เลข 2เอามาดูนะครับ เลข 2 2นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 16 กันยายนปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข3ครับ 3นั้นไม่พบในหลัก10บนนะ 1 ตุลาคมปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข2 2นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 16 ตุลาคมปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข9ครับ 9ไม่พบในหลัก10บนครับ 1 พฤศจิกายนปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข0 0นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 16 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข8 8นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 1 ธันวาคมปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข7 7นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 16 ธันวาคมปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข9 9นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 30 ธันวาคมปี 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข6 6นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 17 มกราคมปี 63 เท่ากับว่าปี 62 นี้หลุดเพียงครั้งเดียวนะครับ 17 มกราคมปี 63 ครับ คำนวณเลขดับด้วยเลข 9 ครับ 9 นั้นไม่พบในหลัก10บนนะ 1 กุมภาพันธ์ปี 63 คำนวณเลขดับด้วยเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 16 กุมภาพันธ์ปี 63 คำนวณเลขดับด้วยเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 1 มีนาคมปี 63 คำนวณเลขดับด้วยเลข 3 3 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 16 มีนาคมปี 63 คำนวณเลขดับเลข 1 ครับ 1 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 16 พฤษภาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 เลข 0 นะ เลข 0 นะครับเอาเราดู 0 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 1 มิถุนายนปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 16 มิถุนายนปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 1 กรกฎาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 3 3 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 16 กรกฎาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 1 1 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 6 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 6 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 1 กันยายนปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 16 กันยายนปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 1 ตุลาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 16 ตุลาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 6 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 9 9 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 6 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 1 ธันวาคมปี 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 9 9 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลัก10บนครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 3 เลข 3 นะครับ เรามาดูนะครับ เลข 3 เลข 3 ไม่พบในหลัก10บนครับ 17 มกราคมปี 64 ครับคำนวณเลขดับเป็นเลข 0 ครับ เลข 0 เลข 0 พบในหลัก 10 บนนะครับ หลุดเป็นครั้งที่ 2 ตั้งแต่ปี 662 นะครับ หลุดเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้นครับ 1 กุมภาพันธ์ปี 64 ครับคำนวณเลขดับได้เลข 2 เลข 2 นะ เรามาดูนะครับ เลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 กุมภาพันธ์ปี 64 คำนวณเลขดับได้เลข 8 ครับ 8 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 7 ครับ สักครู่ครับ เลข 7 นั้นนะครับ พบในหลัก 10 บนหลุดเป็นครั้งที่ 3 นะครับ ตั้งแต่ปี 62 1 เมษายน 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 5 ครับ 5 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 เมษายน 64 คำนวณเลขดับเลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 7 ครับ 7 นั้นพบในหลัก 10 บนครับ หลุดเป็นครั้งที่ 4 นะครับ ตั้งแต่ปี 62 16 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 4 ครับ 4 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 6 ครับ 6 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 นั้นไม่พบในหลัก 10 บน 2 นั้นพบในหลัก 10 บนหลุดเป็นครั้งที่ 5 ครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 6 ครับ 6 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 กันยายน 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 กันยายน 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 ครับ 6 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณเลขดับเลข 7 ครับ 7 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 ครับ 2 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 ครับ 6 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 ธันวาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 3 3 นั้นพบในหลัก 10 บนครับหลุดเป็นครั้งที่ 6 นะครับ 16 ธันวาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 0 0 นั้นไม่พบในหลัก 10 บนครับ 30 ธันวาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 3 ครับ เลข 3 ลองดูนะครับ เลข 3 3นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ 17 มกราคม ปี 65 ครับ คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 กุมภาพันธ์ ปี 65 ครับ หลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ คือเลข 8 8 บวก 5 เป็น 13 ใส่ 3 13 ได้ดับเลข 3 ครับ 3 เรามาดู 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 098 597 2ตัวล่าง 57 ครับ เลข 3 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 7 บวก 5 เป็น 12 ได้ดับเลข 2 ครับ 2 นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 มีนาคม 65 ครับ 061 9052 ตัวล่างออก 07 นะครับ เลข 2 ไม่พบหลักสิบบนนะ 5 บวก 5 เป็น 10 ได้ดับเลข 0 นะครับ 16 มีนาคมครับ ออก 737 867 2ตัวล่างออก 03 เลข 0 ไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมาเรามาดู 16 มีนาคม 65 ครับ 7 หลักหน่วยรางวัลที่ 1 นะ 7 บวก 5 เป็น 12 ได้ดับเลข 2 นะครับ เรามาดู 1 เมษายนซิ 1 เมษายนครับ ออก 970 618 2ตัวล่าง 10 เลข 2 ไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมาเรามาดู 1 เมษายน 65 ครับ หลักหน่วยรางวัลที่ 1 คือเลข 8 8 บวก 5 คงที่ 8 9 10 11 12 13 ได้ดับเลข 3 นะครับ โอเคนะ อันนี้เป็นสูตรของดับ 10 บน ตลอดชีพสูตรที่ 2 นะครับ กดติดตามจะเห็นในทุกสูตรของการคำนวณนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ